พากันเงียบนะเด้อบัดหน่อยก็เงียบแต่ว่าให้ฟังในสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ จนสุเทพอาจารย์พูดก็หมายถึงว่าอุปถัมภ์มาตลอดนะคันเว้าตามหลักก็ได้ก็ ใส่บาตรใส่บาตรหยาดพก ประจำประจำตั้งหลายปีละผมจำมาหลายปี ถ้ากฐินก็บ่มันบังคับดอกแต่ว่าพระอาจารย์ว่าคันลงมันปียมหาราชได้ก็สิดี <laughs> มื้อปีหน้าซะเนาะอยู่ดีไม่แห้ง ห้ามสึกบ่อยู่ด้วยห้ามตายพร้อมมั้ง
ผมจองแล้ว
จองแล้วแต่ว่าก็ให้ขยายใจความน้อยๆนึงว่าจองก็
เป็นกฐินสามัคคีเหรอครับ
พูด นะเท่านั้นล่ะเนาะ
ครับเป็นกฐินสามัคคีครับ
เขาจะ
ครับ
เอาฟังก่อนทีนี้เงียบก่อนนะพระเจ้าประสงค์ก็ทำสมาธิไปด้วย
ครับ
ทำสมาธิผมคงจริงๆเวลาหลวงพ่อพูด10 นาทีหลวงพ่อพูดหลายเรื่องเนาะ เรื่องเบื้องต้นก็ คง ยายพูนเราที่ถวายที่นะยายพูนใหญ่ <laughs> เป็นแม่ใหญ่เป็นแม่ใหญ่แล้ว ทางลำพูนก็ฝากความคิดถึงมาหายาย ไอ้อ้อนหายไปเกาหลี5 ปีแล้ว ยังไม่ได้ข่าวไอ้อ้อนนะ ที่คุ้นเคยกับยาย ที่ลำพูนที่แม่ประไผ่นั่นนะไอ้พันพูดกับหลวงพ่อจะเคพันพวกไอ้พันไอ้พัน หลวงพ่อเล่าให้ฟังนิดหน่อยแล้วหลวงพ่อก็ไปโดยบังเอิญนะไม่มีใครบงการไปนะ ไปตรงนั้นมีพระอภิญญาพระอภิญญาอย่าไปขยายใจความมากเลยท่านบอกว่า ท่านทำไมต้องหล่นมาอยู่ตรงนี้ท่านมา ไปเหมือนกับพี่น้องหมดเลยสละอันเบิดเลยหลวงพ่อบุญท่านไอ้พันไอ้พันเจ้าเพื่อจะ ไปใส่สละอันอยู่ต่างหลายหลายพี่หลายพี่น้อง ว่าหันก็คุยนำอยู่ว่าไอ้พันไอ้พัน นี่อย่าง ตัวยกตัวอย่างนะ ที่มันเป็นที่ไปที่มาบางเรื่อง ก็จากนั้นหลวงพ่อมานี่ยายก็สถานสบายที่ไง แล้วหลวงพ่อก็เลย ก้ำกึ่งกึ่งตอนนั้นหลวงพ่อเอาไปอยู่ลพบุรีบ้างอะไรบ้าง เอาเรื่องนี้ยุติไว้แค่นี้แล้วก็วันนี้ก็ ถ้าพูดถึงตามหลักก็สวดให้เก้าอี้ฟังขันบ่เก้าอี้ฟังค่ะสวดให้ ลูกค้าเทวดาฟังอย่างเช่นสวดบ่ได้เสียหายหยัง แต่ว่าอย่าไปตกใจเพราะว่าหลวงพ่อ บ่ได้ไปเน้นจริงๆคันได้ยินข่าวว่าโอ้อาหารนั่นแซ่บแซ่บนะก็จะบ่ขี้เครื่องดินไปกินเลย คันไปงานหนึ่งอาหารหลายหลายว่าซั่น ตั้งแต่ก่อนฮอดบ่นั่งนำเขาเจ้าอาหารว่างอาหารเมืองนั่นนิสัยหลวงพ่อสิเป็นประมาณจังซี่ เพราะว่าบ่ได้เน้นแต่ว่ามีคนมาดอกยังตอนเย็นนั่นเสร็จแล้ว พอธุรกิจก็มาพอไม่ตีมาบ่ได้เขากรุงเทพนั่นเสร็จ สิทำงานร่วมกันแล้วก็ได้หลายคน ผู้จัดการธนาคารออมสินก็มาแล้วจังซี่ยกตัวอย่างนะ ทางสาธารณสุขจังหวัดก็มาแล้ว มันงานหลายงานงานหลายอย่าง งานหลายคนมาแยกไปบ่ได้ ร่องเพ่นอดีตร่องเพ่นมาบ่ได้เพราะว่า ลูกสะใภ้ไปเมืองนอก ไปเมืองนอก ค่าเลี้ยงหลานนี่แหละไม่ใช่เลี้ยงหลานก็ตรงนี้ล่ะ คุณปู่คุณทวดได้เลี้ยงหลานก็ตรงนี้ล่ะ จังสิมันง่าย เอา สาระเพิ่มขึ้น หนึ่งไปสวดหลายคนหลายหลาย แจ็คไปตรวจสวดให้โต๊ะจีนฟังให้ไปสวดให้ขวดเหล้าฟังจังซี่นะ มันบ่แม่นไก่พุทธเลยเด้ต้องเข้าใจเด้ นั่นถ้าเฮาไปร่วมบุญแต่ว่าหลวงพ่อไปนำสวดหลวงพ่อโอ้ย สวดให้ขวดเหล้าฟังบ่จังว่า เดินเข้าไปงานนี่งานใหญ่โตโหฐานอยู่แต่ว่า ฟันฟ้าจากขวดเหล้าจากขี้เมาเข้าไปสวดเจริญพุทธมนต์จังซี่ มันเลยบ่ดีจังซี่ มันเลยบ่มันบ่คือจังซี่ นี่พระเณรเพิ่นหลายนี่ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้รุ่นน้องเนาะถือว่ารุ่นน้อง ไอ้มื้อนี้ผู้ใดเป็นหมอแคนคัดเด้อมาจากไสบ่จ่ายค่าโตเด้อ หมอแคนต่างหากหมอลำต่างหาก จ่ายมื้ออื่น <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะก็มีวิธีการหลักการทั้งนั้นแหละถ้าพูดถึงตามหลักเราจะโอ้พระมาหลายมีได้เจอซ่องสมัสวาย ไม่ต้องตกใจอย่างนี้เป็นต้นไม่ต้องตกใจ พระท่านก็เข้าใจเขาท่านอบรมไว้ดีแล้วบางส่วน ก็มาอาจารย์มาจากสุรินทร์ หลวงพ่อทองลีมาจากบ้านนานกเขียน ผู้ที่สามหนุ่มมาจากบ้านปุ่นขามซี่มาจากปุ่น จากกรมราชไสยปุ่น ครูบดา ก็มาจากไอ้ บ้านนานกเขียนนั่นกันอาจารย์ปีเตอร์ผู้หนึ่ง มาจากพูนจากห้วยทับทัน ศรีสะเกษ ห้วยทับทันศรีสะเกษเพิ่นมีลูกน้องหลายเด้เณรน้อยค่าตัวน่าจะโอ้เณรน้อยค่าตัวเท่าไหร่ ค่าตัวเจ้าบาทล่ะ มาไกลกว่าเนี่ยค่าตัวเจ้าบาทมันบ่หูนะบ่ พรุ่งนี้จ่ายค่าตัวนะ อย่าเพิ่งกลับนะจ่ายค่าตัวพรุ่งนี้อาจารย์ปีเตอร์เข้าใจทุกคนที่มาร่วม หลวงพ่อไก่ภพเราก็เป็นเณรหน่อยนี่หลวงพ่อทองดีก็จะนำหลวงพ่อนี่ล่ะอย่างนี้หลวงพ่อมี สาขาหลายหม่องอยู่ บางหม่องได้ยกตัวอย่างคือหลวงพ่อสุนทรตายอยู่หลองคำ เมื่อผู้สืบทอดต่อก็เลยยุบไปอยู่บ้านหนองสองห้อง บ้านอัยการ หมู่ตาเพี้ยน หมู่ตาเพี้ยนอัยการคมจักร เราอยู่บ้านแถวๆชินเขตเดี๋ยวนี้ก็เฒ่าร้ายแล้วล่ะเป็นเพื่อนฮักเพื่อนแพงกับตาเพี้ยนตาเพี้ยนก็ไปแล้วพ่อใหญ่วงก็ไปแล้วนี่คือในส่วนหนึ่ง อาจารย์สุเทพอาจารย์ปุ้นจองกฐินไว้ก็อย่าเฝ้าตายเด้อจังซี่ หันใจไว้ เป็นไปได้ ความตายเป็นเรื่องธรรมดาจังซี่นะเป็นเรื่องธรรมดา หากห้ามบ่ได้ดอกห้ามบ่ได้แล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงหลวงพ่อเคารพบูชา พระมหาอาจารย์ทองรัตน์พระมหาทองรัตน์ เป็นคนลำพูนบางหันก็เพิ่นรายงานอยู่ตลอดรายงานหลวงพ่อไม่ทะลุน้องเด้อ คันถอดสายยางก็คือสิไป อันนี้สำคัญ หัวจิตหัวใจของหลวงพ่อคือกัน เจียวศพไปลำพูนบ่ไปใส่ประมาณนี้ล่ะแต่ว่าก็ติดต่อกันมาตลอด หลายๆท่านหลายๆคนพวกท่านมาเคยมาพักที่นี่ด้วยนะถ้าพูดโดยย้อนกลับไปเจ้าคณะอำเภอเมืองเราเนี่ยมหาผลท่านเคยมาพักกับหลวงพ่อ มาฝากลูกศิษย์เยอะเลยเมื่อก่อน ผู้นำผู้ปกครองเมื่อก่อนเนี่ยนะ เพิ่นมีพานักเรียนเย็นวันศุกร์เพิ่นก็ขนมาส่งให้สองคันรถสามคันรถ วันจันทร์จังรับเมื่อสินะเพิ่นก็มาอยู่นำหลวงพ่อมหาพล บัดอุทัยทิศแต่ก่อนนะจังซี่นะ มีเรื่องเล่าเหมือนกันเลยเขาบอกว่า ขนาดเจ้าคณะอำเภอยังไปอยู่กับอาจารย์ที่วัดบึงวังยาวเลยเมื่อก่อนเขาบอกนะ พอดีหลวงพ่อมหาพลตายเขาลือลั่นเลยเขาโอ้ลูกพี่เขาตายแล้ว ลูกพี่หลวงพ่อบุญทันเนี่ยตายแล้ว แต่หลวงพ่อยังไม่ตายดิยังดันอยู่ต่ออย่างนี้เป็นคือพูดเป็นธรรมะนะต้องเข้าใจคนไปยึดไปอะไรตำแหน่งท่านมาทีนี้ที่ คำพูดของท่านนะบอกอาจารย์ผมมาอาศัยอาจารย์ ผมมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ได้ผมบ่แบกอำเภอมาได้แล้ววะ เราใส่หลวงพ่อไปนั่น หลวงพ่อพบเป็นเณรหน่อย ไอ้โจกับยูพนภาไปอบรมอยู่วัดคีรีวงศ์นครสวรรค์พุ่น เป็นพระเผยแผ่พระธรรมทูตนะ แล้วบอกว่าหลวงพ่อมหาพลว่าอาจารย์ ไปนี่ผมแน่เป็นตัวแทนของอำเภอเมืองธรรมทูตเผยแผ่นะ แต่ละอำเภอนี่มีหนึ่งรูปอำเภอเมืองเป็นของหลวงพ่อเพิ่นมอบให้หลวงพ่อจังซี่นะ หลวงพ่อก็เลยมีสิทธิ์ไปหันไปนี่เมื่อเช้าเจ้าหน้าที่มาถาม ก็เขาคุ้นเคยหรอกแต่ว่าเราไม่มีโอกาสถามผู้ขาขอโอกาสถามหน่อยเถอะ ไปหันก็เห็นหลวงพ่อ ผู้จัดการอยู่บ้านวังย่าง ผู้จัดเขาเอิ้นว่าผู้อำนวยการ ศูนย์ไร้ที่เพิง ตายก็เห็นไปหันก็เห็น หลวงพ่อคือได้ไปหลายหม่องเขาถาม คือได้ไปหลายหม่อง หลวงพ่อเลยชี้แจงว่าเมื่อวานไปประชุมกับหลวงกับเลขาหลวงพ่อ จนบ่ายโมงเมื่อวาน ไปดูอยู่ ไปดูวิธีการการกระทำแต่หลวงพ่อเป็นกรรมการของสถานพินิจมาตั้ง6 วาระแล้วนะวาระที่6แล้วนะ ลาออกก็ไม่ได้ออก บ่หันเข้ามอบรางวัลให้อยู่เอาทิมมาหัน หลวงพ่อว่าให้ความสำคัญกับการตรงนั้นเท่าไหร่คือว่ามีได้ก็ดีหลวงพ่อส่วนมากหลวงปัดให้คนอื่น จนกระทั่งไม่ได้รับมาไม่รู้กี่รอบแล้วแต่หลวงพ่อ แล้วมีเรื่องหนึ่งคนเล่าให้ฟังทางมมส.เนี่ย เขามาศึกษางานกับหลวงพ่อเขานั่นเขาออกหนังสือให้หลวงเขาเล่นหนังสือก็อย่าไปนั่นเลยนะอย่าไปให้ความสำคัญตรงนั้นมากแต่หมายถึงว่าเราไม่ไปดูถูกดูหมิ่นดูลายลักษณ์อักษรตัวหนังสือเลยนะแต่ข้อสำคัญหลวงพ่อไม่ค่อยให้ความสำคัญตรงนั้น ก็มีเลขาจังหวัดเมื่อก่อน อยากให้หลวงพ่อไปขอพระครู เมื่อก่อนนี้หลวงพ่อประพินทำเรื่องให้หลวงพ่อไปเป็นรองตำบลอยู่เป็นเลขาเป็นรองตำบลที่ตำบลลาดหลายปีแล้วนะ ตั้งแต่หลวงพ่อช่วยยังเป็นอำเภออยู่ หลวงพ่อไประงับอยู่ที่จังหวัดเพราะหลวงพ่อธุระเยอะอยู่แล้วไง อ้าวเปลี่ยนเรื่องกฐิน เรื่องกฐินเปลี่ยนเรื่อง กฐินที่จะไปเนี่ยวันที่24เนี่ยจริงๆวันนี้มีอยู่ที่อำเภอปะคำบุรีรัมย์นะสาขาที่29วันนี้ หลายที่ด้วยกัน วันที่24ที่บึงกาฬ25ทอดพูดวันทอด26โนนเพจพรุ่งนี้ท่านน่าจะมาอยู่อาจารย์ธงชัย แล้ว27อยู่เมืองจันทร์ หลวงพ่อไม่ให้ท่านมาวันนั้นพบกับท่าน ท่านยกนิ้วให้หลวงพ่อว่าไงรู้ไหมหลวงพ่อบอกวันนั้นท่านอาศัยรถเข้ามาก็ไปธุระต่อหลวงพ่อถ้ามีนั่นเนาะ ถ้ามีคนขับนะเอาคันนี้ไปเลยได้27หลวงพ่อจะให้ลูกน้องไปขับกลับมา ท่านไม่มีคนขับ หลวงพ่อจะให้เอาไป แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าหลวงพ่อไม่ต้องมานะเตรียมงานวันที่27วันนี้ก็ไม่ให้มางานนี้ หลวงพ่อโอ้สั่งได้ผลเลย อย่าไป สงสัยว่าน้อยอกน้อยใจนะเราไม่ได้ไปงานหลวงพ่อ อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยไม่ต้องคิดไม่ต้องมา ตกลงไม่มาหลวงพ่อโอ้ก็ยกนิ้วให้ท่านบอกว่าหลวงพ่อคิดออกมาหลายๆอย่างคิดออกมาแล้วมันเป็นประโยชน์แล้วเกื้อกูลคนสบายด้วยง่ายด้วยง่ายกว่าเยอะ ถ้าคิดออกมา ท่านก็เลยบอก ไอ้เราคิดครึ่งวันบางเรื่องคิดตั้งหลายนาทีแต่หลวงพ่อคิดขึ้นมาคิดว่า3 วิแล้วจบเลยโอ้ พูดไปแล้วก็ต้องพวกมันอันนี้มาจากสปป.ลาวแต่ตอนนี้เป็นสัญชาติไทยแล้วนะ ลาวใต้วันที่1ที่2โอ้ยวันที่1มกราคมนั่นปลายปีนะ ปลายปี31กับวันที่1ท่านบอกงานอยู่ หลวงพ่อไปบ่อยเมื่อก่อนส่งลูกน้องไปบ้างอะไรไปบ้าง เอาเล่าไม่ทั่วถึงก็ให้เข้าใจเนาะ เข้าใจ หลวงพ่อมีดีถ้ามันมีดีแล้วรักษาคุณงามความดี ถ้าจริงๆมันเป็นมาตรฐานแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปรักษาไว้ทำไม ก็อยู่ธรรมดา เหมือนกับที่ว่าไป รับศีลกับพระแต่ไม่ความสำคัญกับศีล ศีลเนี่ย คิดจะทำที่ไหนก็ทำได้ปฏิบัติได้ไม่ใช่เป็นเฉพาะไปรับกับพระ อย่างที่หลวงพ่อบอก ถ้าปกตินี่ถ้าไม่ใช่ นโยบายของหลวงพ่อและวิธีการสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คงตั้ง ขวดเหล้าเต็มไปหมดแล้วนะ หลวงพ่อว่าไปสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณไปสวดให้ขวดเหล้าฟังบ่นะน้องแค่ไปแซวพระสักอย่างนี้เป็นต้นแต่ในเครือข่ายของการปฏิบัติไม่มี ส่วนคนปฏิบัตินี่ยากทีนี้ยาก ปฏิบัตินี่ยากหลวงพ่อถึงเน้น แม้แต่มาบวชแล้วนะ บางคนก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องการปฏิบัติเท่าที่ควรนะต้องเข้าใจด้วย หลวงพ่อเล่าพอดีพอดีนะมีพระอีกรูปหนึ่งท่านอยู่นู่นเมื่อเช้านี้มายังไม่จบหลวงพ่อยังรู้ หลวงพ่อจะเล่าเรื่องอะไร ไปไหนก็ไปจุกไปจุกมานั่งใกล้หลวงพ่อจุก นั่งอยู่หน้างานก็ ไม่รู้เข้างานสังคมก็ไม่เข้าเข้าไม่เป็นโดยซ้ำไป หลวงพ่อไปนั่งทำงานอย่างพระนั่งนำนั่งสมาธิท่านไปนั่งใกล้จกจกอยู่นั่นแหละ ก็แกก็บิณฑบาตแกเห็นหลวงพ่อนั่งรถสามล้อ ทำไมต้องนั่งสามล้อทำไมรถขายมีตั้งเยอะแยะไปหมดแกบอก ก็แนะนำหลวงพ่อเมื่อเช้าผมมานี่ไม่นึกว่ามางานกฐิน หลวงพ่อเลยไปดูรถหน่อยตรงนั้นบอก แกน่าจะ เป็นนายหน้าขายรถประมาณนั้นว่าอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วก็เราก็ไม่ตามไปตามสงสัยแต่แกไม่ศึกษาไง ขันภาษาเมืองอุบลบ้านหลวงพ่อตาว่ามีคนหน่อยนะตาในบอกคำขี่นะ บ่ได้ศึกษาว่า คือมันก็ว่าหลวงพ่อตั้งวัดถามยายก็รู้ตรงนั้นก็ทำนาอยู่หลวงพ่อถึงได้บอกไงพัฒนาขึ้นมาปลูกต้นไม้ ถ้าพูดถึงท่อน้ำเนี่ยกี่ชั้นล่างเนี่ยท่านชั้นล่างโละทิ้งหมดเลยท่านประมาณ6 ล้อท่าน คัน รถ6 ล้อเลยนะถมทิ้ง อยู่พื้นถมทิ้งต่อใหม่ท่าน น้ำพูดเรื่องน้ำทีนี้13ที่ด้วยกันที่เจาะนะ เจาะพุ่นไปหมดเลย แต่มันเป็นน้ำที่ว่าเวลาเราสูบขึ้นมาหันหลังไหมันบวชเป็นผ้าสีเหลืองเลย โอ้แถวๆนี่เจาะลงไปนี่ สูบขึ้นมาใส่กระป๋องไว้เนี่ยหันหลังไหมันมันบวชเป็นสีเหลืองเลยโอ้ อย่างนี้เป็นต้นก็เลยแก้ไขไม่ตกเหลือน้ำบึงเลยน้ำบึง ช่วงหลังหลวงพ่อก็ เข้ามาขายเต่าให้ที่ตลาดนั่น เอาเต่ามาขายให้มาปล่อย จะเต็มบึงแล้วมั้งเนี่ย หลวงพ่อไปบิณฑบาต ก็หลวงพ่อเก็บกิ้งกือที่มันกลัวมันรถทับบ้างหอยบ้างอะไรบ้าง จิ้งจกตุ๊กแกเจอเอามาปล่อยเท่านั้นนะ บางทีก็เก็บกลางถนนนั่นนะแต่คนสายตลาดเขารู้คนที่ใส่บาตรหลวงพ่อเขารู้ บางทีหลวงพ่อขอถุงเอาถุงมาใส่หลวงพ่อเสียหอยเอากิ้งกือไปปล่อยรถที่ทับมันตายก็ทำมาอย่างเงี้ย ไม่ใช่เรื่องแปลกอันนั้นก็เป็นศีลแล้วไงถ้าภาษาง่ายถ้าชาวบ้านเนี่ย บ่นว่ามารับศีลนำพระไปทุบหัวปลาหลวงพ่อไปตลาดหลวงพ่อเห็นเขาทุบหัวปลา ก็บ่มีความมีสุขทางใจเท่าไรได้แต่ว่าเอ้ามันกรรมของไผของมัน มื้อหนึ่งจะว่าทุบหัวมันจะว่าจักโตจังซี่ หลายชีวิต แต่ที่สุดของมันก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนี่แหละแต่มันเลี้ยงผิดที่ไหมอย่างนี้เป็นต้น ที่พูดนี่คือหลวงพ่อพูดมาจากการปฏิบัตินะหลวงพ่อไม่ได้ไปอ่านหนังสือมาพูดนะ อย่างคบกับยายยายสบายที่ ยายเกิดก่อนหลวงพ่อประมาณ10 ปี หลวงพ่อหมายว่าพี่คนหนึ่งเหมือนกับพี่คนหนึ่งถ้าไปเรียกแม่ก็คงมันก็คงเป็นพี่เป็นน้องแล้วไปไปมาอยู่ไปอยู่มาก็ลูกศิษย์เพิ่มขึ้นเลยฝังไป2รายนโยบาย คือต้องหลวงพ่อต้องการฝังเลย ฝังไปแล้วอยู่ตรงเนี้ย ขณะที่ฝังนี่หมายถึงว่านโยบายคือหมายถึงว่า บางคนก็มานำเสนอทำไมหลวงพ่อไม่ไปเผาที่ในบ้าน ทำไมหลวงพ่อไม่เผาลวกต้นไม้ตายตายหงตายห่าหมดเลย หลวงพ่อเลยเผา หลวงพ่อก็บริหารจัดการอย่างนี้ ถ้าพูดถึงหลักการบริหารในตัวยงเลยนะแต่ กระชับที่สุดแล้วก็กระทัดรัดที่สุดแล้วก็เป็นประโยชน์ที่สุดนี่คือคติของหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อไปตรงนั้นอาหารเยอะไม่ต้องมาเล่าให้หลวงพ่อฟังก็ได้ไปวัดนั้นอู้อาหารเยอะ มาวัดนี้ลองอดทักทีลองดูที่มาวัดนี้ไม่ต้องกินได้เลยมีค่าน้ำมันแล้วก็กลับน่าจะสนุก น่าจะสนุก มัน ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างถ้าทำแล้วโลกมันจำมาใช้ได้เหมือนกับหลวงพ่อทำงานกับยุวพุทธ กับพุทธสมาคมมันเป็นต้น เขาก็รู้จักอาจารย์พูดของจักอาจารย์สุเทพของจักหันไปใช้กับพ่อหลวงพ่อเลย30 กว่าวัด อย่างนี้เป็นต้นวันพุธเราก็ไปราชภัฏวันเสาร์ ไม่ใช่ทุกวันเสาร์นะก็ไปงานไปหลวงปู่ศรีท่านวางเอาไว้ที่หอ พระประธานกันทรวิชัยเนี่ย3 เดือนมีวันเสาร์เป็นต้นก็เยอะแยะไปหมด แล้วหลวงพ่อก็ชอบที่จะทำงานวิทยุทำมานานแล้ว คนก็รู้จักตามนี่แหละตามวิทยุเนาะ ก็ฝากไว้ว่า วันนี้หลวงพ่อ จะพาหมู่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ให้พรอยู่นะ ให้พร เทพเทวดาทั้งหลายอะไรก็เลยเก้าอี้รับทราบด้วยนะ บอกเก้าอี้ประนมมือด้วย สวดให้เก้าอี้ฟัง คนเป็นเนี่ยคบยากบางทีนะ ผีตายแล้วถ้ามันผีมาสัก3 คันรถ3 ชั้นมันจะมามันบ่มาขอกินเข่าได้ง่ายอยู่ มานี่มาเปลือง หลวงพ่อได้ว่ากินขันกินบ่พอก็มากินน้ำอยู่วัดผมดู หลวงพ่อบ่ว่าจังซั่นไปกินน้ำอยู่บึงมัน <laughs> น้ำมันขาดเด้จังซี่นะยกตัวอย่างแล้วก็พูดปนตลกไปพูดเหมือนกันเล่นๆพูดเหมือนกันเล่นๆพูดเล่นได้ แต่เล่นพอประมาณ แต่โดยงานสังคมทีนี้ ง่ายๆเลยงานสังคมแน่นอนที่สุด ไม่เกรงขามแล้วก็ไม่ ถ้าพูดตึงตามหรือถ้ามีตำแหน่งเจ้าฟ้าเจ้าคุณมานั่งตรงนี้จะเอาไม่หลวงพ่อพูดหลวงพ่อพูดได้ มันเคยมีเมื่อก่อนเนี่ยพ่อวิทย์ยังติดต่อพ่อวิทย์ อดีตผู้ว่าเนี่ยพ่อเมืองเนี่ย คนที่ย้ายไปแต่กี้นี่ก็วิบูลย์แววบัณฑิตรู้จักกับหลวงพ่ออยู่นะ เขาเป็นคนปทุมธานีแต่เขาอยู่เมืองน่าน7 ปี ตอนนี้ย้ายไปลำปางย้ายไป3 วันย้ายไปแม่ฮ่องสอนหลวงพ่อยังสงสัยอยู่เนี่ย เมื่อก่อนในชวนศิรินันทพรอย่างเป็นต้น ก็รู้จักกับหลวงพ่อ หลายคนตระกูลยศชัยสารเนี่ยก็รู้จัก ทำความเข้าใจนะหลวงพ่อจะให้พรแต่แปลอยู่นะแปลนิดๆแต่ขอเป็นสวดกาเลด้วยกาเลไม่แปลนะ เอียนะ